พูดเมื่อกี้คือควายแหละเริ่มแรก
ควายเริ่มแรกเลย
เนาะ ควายคือเริ่มแรกเลย
แต่ก่อนป้าตอนมาแรกๆป้าว่าจะจับไถนาเองน่ะแต่ลุงแกไม่เอาด้วย
เป็นยังไง เอ้า โอ้แต่ก่อนยังไม่มี
เอาไถเอาอะไรมาเตรียมไว้นะ
แต่ก่อนยังไม่
นะ
มีรถไถหรือว่ามีแต่เราไม่ใช่
มีแต่ป้าอยาก
โอ้อยาก
ใช่แบบแต่ก่อนอีกนะไถก็มีแต่
อ่ะ
เอาพี่น้องเอา
ลุงแกไม่เอาด้วย
นี่นะ ผมคิดว่าลุงลีเนี่ยแถวนี้เป็นป่าแล้วนี่เอา
ใจ ใจนะว่าจะจับควายไถเองเหมือนแต่ก่อนหัวแต่ก่อนไถป้าไถควายดิ
ครับ ไถได้ ป้าไถได้เนี่ย
ไถแบกไถไปนาขี่หลังควายแบกไถมาบ้าน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เจอแล้วยิงแกล่งพี่น้อง
นา12 ไร่ป้าไถไม่ถึงอาทิตย์น่ะไล่ควายไปไถแต่ก่อนควาย
อ่ะเขานี่พี่น้องเขาอยากรู้ว่าดั้งเดิมป้าเป็นคนที่ไหนคนที่นี่เลยไหมบุรีรัมย์
คนนี่แหละคนที่นี่แหละ
ลุงลีล่ะ
ลุงที่คนบ้านหมื่นพิทักษ์มาเล็บเดียวนั่นเด็ก
โอ้คนเล็บเยียว โอ้นี่พี่น้องฉันนี่
ลูกตะเมืองเนาะ
โอ้
ลูกนักมวยลูกหลานนักมวยลูกไก่ชน
อันนี้แสดงว่าเป็นญาติทั้งสองฝั่งเลยเนี่ยเป็นญาติทั้งป้าทั้งลุงลีเลยเนี่ยทั้งสโนทั้ง
ได้
ลังกาเลยเนี่ยเล็บเยียวเลยเนี่ยเอ้า
เออใช่ใช่
ก็อยู่บ้านเล็กเดียวบ้านหมื่นพิทักษ์
โอ้คือเอาคือพี่น้องคือป้าแกเป็นคนที่นี่แหละอยู่บ้านสโนเราเนี่ยแหละ
แต่ป้าน่ะคนที่นี่
แต่ลุงลีเป็นคนเมืองพิทักษ์ โอ้อะป้ายังไงต่อคะนี่เราไถนาอยากไถนาเรายังไงต่อ
โอ้อยากไถจน นี่ให้ตาแกก็ <laughs> รีมันไม่เอาด้วยมึงจะไถตัวเองได้ยังไงมึงจะจับควายฝึกได้ยังไง
คนที่พูดนี่คือพ่อเรา
โอ้
อ๋อ
ก็เลย ไม่ไถดอก
คืออยากมันเป็นอะไรอยากคือ
อยากนะอยากไถอยากลองวัดเหมือนแต่ก่อนน่ะอยากฝึกควาย
อยากลองดูสิ
แล้วควายน่ะ
ครับ
ควายตัวผู้ที่อยู่นู่นนะป้าขี่หลังได้ป้าไล่ไปตั้งนี้ป้าก็ขี่หลัง
ครับ ไอ้นู่นไหนทุกคนนั่นน่ะ
ไอ้ตัวผู้ไอ้เพิ่มนั่นน่ะ ป้าก็ขี่หลังได้แต่ลุงก็ไม่กล้าขี่กลัว
เอาเดี๋ยวพี่น้อง เอา
อืม
ไปมาดิป้ากิ่งกว่าลุงแล้วนี่โอ
นั่นแหละ
้
อ่า
ย
ฉันขี่หลังเนี่ยถ้าเอามาบ้านฉันขี่หลังเนี่ยลงน้ำสระก็ขี่หลังมันมา
นี่พี่น้องพี่น้องนี่ เดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นคลิปป้าเยอะเลยเขาเนี่ยไม่ใช่ลุงลีแล้วนี่ป้านี่เลยของแท้
นั่นแหละ ขี่หลังแต่พวกนี้มันไม่เชื่องมันไอ้เพิ่มไอ้พวกนี้มันขี่หลังได้
โอ้ป้าของแท้เนาะ
อันนี้เราไม่ได้จับอะไรเล่นแต่น้อยเนาะป้าเหมือนไอ้เพิ่มเนาะ
นั่นแหละ ไม่ได้เล่นกับมัน
เคยเพิ่มคือตัวไหนพี่น้องคือไอ้ตัวนี้คือที่ว่าผมถ่ายคลิปเก่าๆเนี่ยเป็นตัวผู้พี่น้องอยู่นาของลุงลีพี่น้องพิมพ์ไปว่า ควายสายพัฒนาลุงลีพี่น้องเข้าไปดูคลิปเก่าจะเป็นลุงลีอยู่นาควายเพิ่มในตัวผู้นั่นแหละพี่น้องนั่นแหละที่ป้าพูดถึง
นั่นแหละเพิ่มนั่นแหละ
นั่นแหละเป็นลูกของไอ้เม็ดเงินหรืออะไรเนี่ย
นั่นแหละต้องถามลุงประวัติมัน
เนาะดังๆอยู่เนาะ ประวัติมันก็นั่นแหละพี่น้อง
ตอนแรกป้าดูในคลิปเด็กตอนที่จะซื้อควายตัวผู้น่ะ
ไอ้ตัวนี้ดูในคลิปก่อน
ตอนแรกให้เลี้ยงมันมีแต่ตัวเมียนะไล่ไปผสมจนนู่นน่ะควายตาไรบารังกาที่อยู่ตรง
รู้จักไหมนะ
ทางห้วยทางนู่นนะ ยายชื่อยายเนื้อยายอะไรเนี่ยแน่ พวกลูกหลานตะปันนะ
อ๋อ
นั้นปัน
ไล่ไปผสมทางนู่นเลย
ก็
ยายอะไร
ลูกเคยพวกลุงเปื่อยประมาณ
นั่นแหละควายพวกนั่นแหละแล้วก็บ้านรังกาก็ไล่ไปเพราะว่าเรามันมีตัวผู้
โอ้ของเราไม่มีตัวผู้
พอ
ตอนแรกนะซื้อมามีแต่ตัวเมีย
เฮ้ยสมัยนั้นไล่ไปนู่นเลยในป่า
ไล่ไปนู่นเอง
แบบนี้
เราต้องคุยกับเจ้าของควายตัวผู้เขาไหม เราต้องคุยกับเขาก่อน
เจ้าของแกก็ให้
อ๋อ
เจ้าของแกก็ปล่อยควายให้ตรงบ้านรังกาป้าก็ไล่ไปสองคนลุงหลีไล่ลัดบ้านตะมั่วไปก็เคยไล่ไป
ครับ
ทีนี้เลยทำไงล่ะพอมันไกลโพดแกขยันไล่ไปนี่ควายตัวเมียเราหลายตัว
ครับ
ทีนี้ดูในโทรศัพท์ดูในคลิปที่โพสขายวัวขายควายทีนี้เห็นก็เลยขยายใหญ่ๆให้ลุงดู
อืม อืม เออ
พอมัน แค่ว่าไอ้ตัวนี้มันคือ <coughs> ตัวผู้นี่นะดูแค่นั้นดูขามันว่ะ
ครับ ครับ
นี่ก็ให้แกดูเนาะ
ครับ
ดูมันมีอ่องมีอะไรดู
อืม
ขามันก็มีนี่
อืม
นี่ลุงเขาว่าเออคืออยู่ดอกแม่มึงเขาว่าเออคืออยู่ดอกทีนี่ไม่มีเงินหรอกนะ
เขาก็
ทีนี้ก็เลยบอกลูกชายน้อยคนโตเก่ง
อืม
เก่งพ่อกับแม่น่ะอยากได้ควายตัวผู้แต่ไม่มีเงินเลยเก่งมีไหม
อืม
เท่าไรล่ะแม่เออ3-4 หมื่นไปนั่นเองแบบนี้
อืม
นี่เขาก็เอาเงินมาให้เขาก็พาไปเอามา นี่แหละถึงได้มาไว้ประจำโคก
อืม คือตอนนั้นที่ผมขอมาหาลุงลีใหม่ๆป้าผมโชคดีมากเลยคือผมทันไอ้โชคตอนไอ้โชคกำลังขึ้นวัยรุ่น
อืม
มันเป็นควายน้อยที่ มันมาแต่โครงพี่น้องมันไม่อ้วนหรอกแต่มันโครง
อืม
อนาคตมันต้องใหญ่ต้องอ้วนแน่นอนเพราะมันเป็นโครงมาคือแสดงว่าควาย
อืม
คือป้าเนี่ยคือเล็งๆได้แม่นมาก
อืม
<laughs> แต่คนไม่รู้นี่ควายผอมยังไม่บอกแมวดอกทีนั้นได้พ
อืมี่
น้องควายใหญ่โครงมันจะมาก่อนเนาะ
อืม
ป้าเนาะ มันจะอ้วนทีหลังเนาะมันจะสูงมาก่อนเลย
สูง มันจะสูงมันจะโครง
มันจะความสูงมันจะมาโครงมันจะมาก่อนพี่น้องคือควายสายพัฒนามันจะเป็นอย่างนั้น
อืมนั่นแหละ อืม อืม
คือถามลุงลีเอาลุงลีไปได้มาจากไหนแกก็พูดมาชัดเจนนะลุงลีแกก็เหมือนแบบแกกักไว้เนาะเนี่ยสื่อมาอย่างนั้นแล้วอย่างนี้
คือดูด้วยกัน <laughs> ดูด้วยกันแต่
แต่เรามาทันตอนนั้นคือพี่น้องแบบมันโครงไหวนี่อนาคตใหญ่นี่ช่วงที่ว่านู้นมารู้จักใหม่ๆมันก็รัวดูเรื่องของเขามา
มาเกาะรัวดู
นี่ผมเลาะซื้อตัวนี้พี่น้องนี่เอาพูดตรงๆนี่
ตัวนี้ตัวนั้นกำลัง
นี่ ตอนนั้นมี
ขนาดรุ่นนั่นเหรอวะช่วงนั้น
ตอนนั้นกำลังมีเงินอยู่50,000พี่น้องนี่จะมาเลาะซื้ออีนี่ไม่รู้ลุงดีก็จะขายไหม
กำลัง กำลังถอยมีนานั่นเหรอวะตอนนั้น
พี่น้องกำลังเท่านั้นนะนี่แม่ปัจจุบันนี่เขาเป็นแม่คอกแล้วพี่น้องนี่
ตอนนั้น
ตาแต้มแก้มจำพี่น้องผมอยากได้มัน
มันเห็นชัดจริงๆหน่อยตาแต้ม
ชัดมากป้า
ครับ
กับคอมันอ่ะ
คือผมบ้าควายอัตลักษณ์ป้า
อืม
คือจะใหญ่ก็ช่างแต่ถ้าไม่มีอัตลักษณ์เป็นควายไทยนี่ผมไม่เอาเลยนะ นี่พี่น้องผมชอบอัตลักษณ์ดูพี่น้องดูเลยนี่ตาแต้มตึงผีเสื้อเลยพี่น้องปากคาบแก้วข้องขนมขาวพี่น้อง
ขนาดตัวนั้นว่าลูกไอ้
ครับ
ช่างยังไม่มีองค์ยังไม่มีตาแต้มเหมือนตัวนี้เลย
ไม่มีเท่านี้ นี่พี่น้องผมรักเลยแต่ลุงลีบอกว่าเดี๋ยวให้ลุงเก็บแหวะทับลูกดูก่อน <laughs>
<laughs> ตัวงามงาม
ไม่เลยไม่ได้พี่น้องก็เลยปัจจุบันนี่เลยอะ
ตัวงามเขาก็เลยเอามาบ้าน
ช่วงนั้นมีตังค์เนาะแต่
เขาถามซื้อเหมือนกัน
ครับ
ร้านอาหารไอ้
ครับ
ขายอาหารตรงกลูกขี้หนูนะชื่อตะเตาเนาะ
อืม
ครับ
ตะเตาน่ะนายได้ยินว่ามีควายงามขายผมเด้งไปได้วะ
อืม
โอ้ยังไม่ได้ขายดอกเท่าแกก็บอกกันไปอย่างนี้เลยยังไม่ได้ขายดอกเท่าแกจนกระทั่งทุกวัน
นั่นแหละ พี่น้องนี่พี่น้องมันเนี่ยลูกช่างอุดรนะตัวนี้เนาะป้าเนาะ
อืมตัวกลาง
แต่อัตลักษณ์เนี่ยสู่
ไอ้ตัวน้อยนี่ลูกไอ้บิ๊กบุรีรัมย์นั่นเชื่อหมอหน่วยไปเอามาจากนางรองนั่นแหละ
มันเป็นลูกตัวไหนป้าจำได้ไหมอีแม่นี่
แม่นี่ติดท้อง
ที่ทองมาตอนเราไปซื้อ
เอ้ย ติดแม่เขามาจากนู่นแหละทางห้วยราช
ทางเวราช
นี่แหละไปซื้อมาตอนนั้นซื้อมามัน
เอาละพี่น้อง
น้อย มันน้อยอยู่
มันน้อยอยู่เนาะป้าเนาะแต่คืออัตลักษณ์เขาออกแน่ผมดูยืนตอนนั้นควายแม่เนี่ยอนาคตถ้าได้ลูกประมาณ 3-4 ตัวจะอ่างแน่ อ่างแน่นอนแล้วอ่างแล้วอัตลักษณ์ชัดแน่นอนแล้ว
แต่แม่ของมันน่ะ มันคลอดแฝดแต่มันไม่รอดเพราะว่าคลอดกลางคืนเนาะ
ครับครับ
ทีนี้ลุงตอนนั้นยังไม่ออกมา ตอนมันใหม่ๆลุงยังยามอยู่เนาะยังไม่ออกมาป้าก็อยู่คนเดียวกลางคืนเนาะ
ครับ
ตื่นมาเอ๊ะทำไมควายมันยืนอย่างนี้ มันคลอดลูกเอ๊ะว่ามันปวดท้องแล้วมั้งมันท้องก็ใหญ่ด้วยทีนี้นอนตื่นขึ้นมาทีหนึ่ง
คลอดแฝด ครับ
คลอดลูกเลยได้ตัวหนึ่ง เราเผลอหลับไปเฮ้ยไปจับดูอุ้ยลูกมันตาย
นู่
ลูกมันตาย แต่เอ้าแล้วทำไมมันมีออกมาอีกตัวหนึ่งเห็นแต่ขาหอยมา
แฝดคือแฝดท้องแรกเลย
เอ้ยไม่ใช่ท้องแรก
ไม่ใช่เป็นแฝดของครั้งแรกในชีวิตที่เราเคยเห็นว่างั้นเถอะ
นั่นแหละ
โอ้พี่น้อง
แต่ป้าเคยเห็นแต่สมัย
โอ้เคยเห็นแล้ว
ตาเหมือนกัน แต่อันนี้ของเจ้าของน่ะ
ของเจ้าของเนาะ
ทีนี้ให้อยู่คนเดียวเนาะตื่นมาตี 3 ตี 4เดี๋ยว
ครับ
ทำยังไงเนาะกูดึกดื่นแล้วกูจะไปเรียกใครยังไง
คืออยู่คนเดียวนี่ป้าตอนนั้นอยู่คนเดียว
ทางนั้นเด็กยายดีเจก็ยามอยู่เนาะยามกลางคืนเนาะ
ครับ
ทำไงเนาะทีนี้ก็ดึงเนาะดึงก็ดึงไม่ออกดึงก็ดึงไม่ออกทีนี้มันก็หมุนไปหมุนมาอีกตัวหนึ่งก็ตายเลยเนาะทีนี้ก็จับมันผูกเอาไว้
ครับ
จับมันผูกไว้นี่ป้าก็คนเดียวเนาะดึงจับขาดึงดึงเสร็จ
โอ้
หัวมันออกมาหัวมันออกมาปุ๊บมันก็เล็บลิ้น ลิ้นไม่รอดเลยทีแม่มันก็หมุนไปหมุนมาเนาะมันหนีบอยู่เนาะช่วงไอ้เชิงกรานมันแคบน่ะซ้ายไปซ้ายมาโอ้ยจนหมดปัญญาจนตี 5
ตี 5
ตี 5เนี่ยลุงโทรหาลุงออกจากยามยังควายออกลูกดูสิมันคาคออยู่ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตายแกเอ้ยบางทีลูกเฟดบางทีทำไงล่ะแกก็มาพอมาถึงไม่รอดเลย
สองตัวเลยที่ป้า
สองตัว
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมียทั้งสองเลย
โอ้ยพี่น้อง
ทีนี้เขาบอกว่าใครเขาบอกว่าควายถ้าลูกเฟดเมียทั้งสองเนี่ยมันไม่รอดหรอกถ้ามันจะเป็นผู้หนึ่งเมียหนึ่งเนี่ยมันรอด
โอ้แบบนี้รอด
นั่นแหละก็เลยเออทำไง
อยู่ไหมแม่นั่นป้าทุกวันนี้
กราบสวัสดีครับ ผมอำนาจ เรืองไพศาลนะครับ ผมวันนี้ผมมาสัมภาษณ์การเลี้ยงควายพัฒนาของป้านะครับ ติดตามชมผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งกดไลค์นะ สวัสดีครับ
ท้องใหญ่ท้องใหญ่มากทีนี้ไอ้